เอาหมูไก่อะไรนะ
เทริยากิสี่ ปาปริก้า29ค่ะสักครู่นะคะ ต่อไปจะเป็น แต่ข้าวอะไร
ครับผม
ค่ะ ต่อไปข้าวอะไร
ไก่ทอดสอง
อือฮะ
ยำไก่หนึ่ง ครับผม
ค่ะ ไก่ทอดสองยำไก่หนึ่ง
เชี่ยอยู่ อะไรก็หมด
สั่งไว้เลยครับคุณลุงจะจดออเดอร์ให้ครับ
เอาโค้กซุปเปอร์ทอด
โค้กชุบแป้งทอด
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเอาเลยว่าคิดไม่ออก
ทำได้นะกินได้ไหม
ไม่เอาดีกว่าครับ
เอา ข้าวหมูกรอบ60ครับ
หมูกรอบ60 ข้าวหมูกรอบ50ครับ 50
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
แป๊บหนึ่งนะให้คุณลุงจดก่อนนะลูกแป๊บหนึ่งค่ะ
เราต้องรอเรือ ครับอ่ะ
หมูกรอบ
แกงกะหรี่ 40ครับ
อ่า
50หมูกรอบ60
อ่าฮะ
ข้าวหมูพิเศษ
แกงกะหรี่เท่าไหร่นะ
ผมหมูกรอบ60ขอน้ำจิ้มเยอะๆครับ
แกง 50
แกงกะหรี่40ครับ
40
หมูกรอบนี่มีน้ำจิ้มครับ
น้ำจิ้มเปรี้ยวหวานลูก
ขอเยอะ
หรือจะเอาซอสพริกซอสมะเขือน้องสั่งได้
ๆเอาน้ำ
นี่นะครับ40แกงกะหรี่
ครับผม
โอนนะครับ
ครับผม หมูกรอบหมูกรอบแกงกะหรี่กะเพราหมู
นี่ครับสี่ห้า เป็นสีเขาเรียกว่า
เดินทางมาจากต่างแดนเลย
เดินทางมาจากต่างแดน
สปีดหน่อยที่หละ
สปีกเนี่ย <laughs> ว่าได้แม่นบ่
โอ้ย จังไหนนี่ โมเมนเนี่ย
แมน
ว่าได้แล้วว่าได้แล้ว
หมูกรอบ60ขอน้ำจิ้มเยอะๆครับ
โอเคค่ะ
พี่ครับ
ขอจ่ายเลย
ผมไปแกงกะหรี่40โอนจ่ายแล้วครับ
ค่ะผมรอแป๊บนึงนะลูกนะอีกสองกลุ่มลูกป้าทำแป๊บเดียว
ครับผม อันนี้กะเพราหมู
ป้าจะ
50เนาะ
เดี๋ยวจะซักใส่แป๊บเดียว
ยังรับได้เลยครับผมมันดูก่อนว่าแรกเย็นเลย
รอหน้า
นั่งเล่นด้านหน้าก่อนครับผม
ครับผม
กะเพรา ข้าวหมูกรอบครับ
เอาไปที่นั่ง